คลิปนี้เป็นข้าวปั้นอาหารเช้าไม่เกินสิบห้านาทีงบไม่เกินห้าสิบบาท เริ่มกันเลยนะคะจะเป็นอาหารเช้าแบบข้าวปั้นสามเหลี่ยม <coughs> ที่เราเคยเห็นตามร้านสะดวกซื้อ มันจะมีตัวนี้ขายที่แมคโคร ห้าสิบแผ่นน่าจะร้อยร้อยกว่าบาทตกแผ่นละสามบาท นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยวิธีการของเขาเขาก็จะมีบอกข้างหลังซองว่าทำยังไงบ้างไม่ผิดจากนี้แน่นอนสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือสกอตเทป เนาะคราวนี้เขาบอกว่าให้ <coughs> ให้เอาเบอร์หนึ่งหันเข้าตัว แล้วก็วางคว่ำลง แล้วเราก็เอาอันนี้อันนี้ซื้อได้ที่ Shopee ไม่แพง เขียนว่า ใช้ search หาว่าอะไรนะ พิมพ์ว่าข้าวปั้นสามเหลี่ยมเดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นมานะคะ ใส่ข้าวลงไป หนึ่งช้อนพูนๆ นี่ เสร็จแล้วไส้ข้างในเราจะใช้อะไรก็ได้วันนี้เราจะใช้ผงโรยข้าวญี่ปุ่นไหนๆมันจะญี่ปุ่นแล้วเนาะแล้วก็ใส่วาซาบิด้วย ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าวาซาบิมันใส่ด้วยแล้วมันจะเข้ากันขนาดนี้ เมื่อกี้โอช่วงทดลองทำโอแนะนำแล้วโอก็บอกว่าเราควรที่จะใส่น้ำพริกกากหมูไปนะละ
คราวหน้าคราวหน้า
ฟิวชั่นเข้าไปอีกเราก็จะใส่ประมาณอย่างนี้นะคะ
อ่า
ผงโรยข้าว <coughs> รสตามชอบพอดีอันนี้จะเป็นรสปาโอซื้อที่ดองกี้ แล้วก็วาซาบิของยี่ห้อ เอส บี อันนี้อร่อย ก็จะบีบมาปาดสักนิดนึง สักแค่นี้ก็พอ หรือถ้าเกิดกลัวจะ อยากได้เยอะๆก็แล้วแต่ตามชอบค่ะ <coughs> นี่ ปาดเข้าไปบนข้าว
ขอเห็นยี่ห้อวาซาบิชัดๆหน่อยจ้ะเพราะซื้อแล้วไม่อร่อยเคยซื้อแล้วไม่อร่อย
ยี่ห้อ เอส บี วาซาบิ
อ่า
อืม <coughs> เนาะเอาละ เอาละ แล้วก็เราก็โปะข้าวเข้าไป อย่าถึงกับล้นเคยทำแล้วมันล้นแล้วปรากฏว่า มันปิดไม่ค่อยดีอ่ะ ก็เลยว่าจริงๆทำแบบเอาแค่ประมาณเนี่ยสามส่วนสี่ พูดเป็นอัตราส่วนดูเป็นคณิตศาสตร์
ปวดหัวขึ้นมาทันที
<laughs> เนี่ยเอาไปให้มันเหลือข้างบนแค่เนี้ย
อืม อืม
<coughs> ชิม แล้วเราก็กด กดให้แน่นๆอย่าแน่นมากพอกดแน่นเราก็จะดึงอันนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะเอาออกมาเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยมสวยงาม สามเหลี่ยมสวยงาม เก็บของก่อน ในนี้เขาบอกว่าเราจะต้องห่ออันนี้เข้ามา <coughs> เนาะเราห่ออันนี้เข้ามานะ แล้วเราก็จะต้องพับ พับแบบนี้ มาทางนี้ อืม นี่ จัดให้มันสวยๆหน่อย แล้วเราก็ปิดนี่ ปิดนี่ <coughs> เขาอะให้ติดสกอตเทปตรงนี้ตรงนี้ แต่เมื่อกี้เราก็ติดตรงนี้เนาะ เขาให้ติดสกอตเทปสองข้าง สกอตเทปเล็กๆเราก็ไม่มี เราก็จะใช้สกอตเทปใหญ่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อืม อ่ะ ได้เหมือนกัน เสร็จแล้ว <coughs> หนึ่งชิ้นใช้เวลาเป็นเท่าไหร่ละเนี่ย
เสร็จอ่า
เพราะนี่เราไม่ได้ตัดเลยนะ สามนาทีสี่สิบห้าวิ เวลากินก็ดึงเบอร์หนึ่งออก ดึงเบอร์สอง ดึงเบอร์สาม แล้วก็พับกิน จบเลย